นี่นะครับพอเราตั้งค่านะฮะเลื่อนลงมาข้างล่าง นะ กดเครื่องหมายบวกตรงเมื่อสักครู่นี้ก็จะมี action ให้เราเลือกนะจะให้มีอะไรบ้างก็คือจะให้ stay for คือให้ หยุดอยู่ตรงนี้นะสำหรับระยะเวลาเท่าไหร่ก็ตั้งได้ จะให้ถ่ายรูป take photo นะหรือจะให้ start recording คืออัดเริ่มอัดนะหรือหยุดอัดนะ เอาละครับแล้วการอัปเดตที่หลายท่านรอคอยนะฮะก็มาถึงแล้วนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะทาง Litchi Application ก็ได้อัปเดต นะฮะตัวฟังก์ชัน Waypoint นะสำหรับ นะ Dji Mavic Mini 1 นะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเข้าใจว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะออกตัวอัปเดตสำหรับ Android นะมาก่อนนะฮะตัว iOS นี่เท่าที่เช็คยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันแบบเบื้องต้นกันก่อนนะง่ายๆ นะครับเมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้ เมนูนะฮะแล้วเราเลือก Waypoint นะครับอันที่2นะฮะจากนั้นเข้ามาเนี่ยวิธีการที่เราจะตั้งค่านั้นนะสามารถตั้งค่าในแอปเลยก็ได้ หรือเราจะไปตั้ง ในคอมพิวเตอร์นะฮะก็คือเข้าไปใน Mission Hub ของเขานะคือเราต้องล็อกอินอะไรเข้าไปก่อนมี Account นะฮะแล้วก็เข้าไปใน Mission Hub ใน litchifly.com นะครับจากนั้นก็เข้าไปตั้งค่าต่างๆนานาว่า Waypoint นะแล้วก็แต่ละจุดจะให้ทำอะไรให้โฟกัสไปที่ไหนนะกล้องไปที่ point of interest หรือจะไปที่ไหน นะบินด้วยเป็นเส้นตรงหรือจะบินเป็น curve นะนุ่มนวลอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ เราจะมาทดสอบอันนี้เราจะตั้งในมือถือนะฮะเอาล่ะเราก็จะสมมุติว่า อันนี้ นี่ลบไปปิดไปก่อนนะฮะ นี่นะครับพอเราตั้งค่านะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนะ กดเครื่องหมายบวกตรงเมื่อสักครู่นี้ก็จะมี action ให้เราเลือกนะจะให้มีอะไรบ้างก็คือจะให้ stay for คือให้ หยุดอยู่ตรงนี้นะสำหรับระยะเวลาเท่าไหร่ก็ตั้งได้ จะให้ถ่ายรูป take photo นะหรือจะให้ start recording คืออัดเริ่มอัดนะหรือหยุดอัดนะถ้าอัดมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วหรือจะให้หมุนตัวโดรนนะ rotate aircraft tilt camera อันนี้เลือกได้หมดเลยนะสมมติจะเริ่ม start recording ตรงนั้นแล้วกันนะครับเอาละอันนี้ก็เสร็จสำหรับ waypoint 1นะฮะ
ระหว่าง Waypoint ต่างๆนั้นนะท่านสามารถกำหนดนะ point of interest ได้เลยนะว่าจะให้ โดรนนั้นโฟกัสไปที่จุดไหนนะครับหรือจะไม่กำหนดก็ได้แล้วแต่นะแล้วก็กำหนดทิศทางได้ว่าจะให้หันหน้า
เสร็จตรงนี้
ไปทางไหนนะได้หมดเลย
point of
นะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงหรือจะเป็น curve นะฮะ อันนี้เราตั้งค่าได้หมดเลยนะในมือถือนะหรือจะตั้งวางแผนล่วงหน้าใน PC ก็ทำได้นะครับโดยการกดปุ่มนะฮะจากแถบด้านบนขวามือเห็นไหมครับที่มีบวกกันนะฮะตรงนั้นจะเป็นการเพิ่ม point of interest นะ เมื่อกำหนดอะไรเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเอาความเร็วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ถ่ายความสูงของ point of interest เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มากำหนด waypoint ต่อไป waypoint ที่2นะอย่างน้อยต้องมี2 waypoint นะถึงจะทำงานได้นะฮะ waypoint เดียวไม่ได้ทำงานอะไรนะครับและเมื่อตั้งค่าอะไรเสร็จสรรพแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับที่จะกำหนดบทบาทนะของตัวโดรนว่า เมื่อเสร็จภารกิจนี้แล้ว จะให้ไปไหนนะจะให้หยุดอยู่กับที่ตรงนั้น หรือจะให้กลับมาที่ Home Point หรือว่าจะให้กลับมาที่จุดแรก อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กำหนดไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหลงหลงลืมลืมแล้วงงว่าไปโดรนหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในที่นี้จะทดสอบนะฮะเอา2 Waypoint พอแล้วกันง่ายๆนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ start mission เลยนะฮะ go เลยนะครับ นี่นะครับ โดรนก็จะเริ่มทำงานตามคำสั่งที่เรานะตั้งค่าอะไรไว้นะฮะว่าให้ไปตรงไหนอะไรอย่างไรให้ทำอะไร นะเขาก็ นะไปตามที่เราตั้งค่านะฮะในเรื่องของเวลาเนี่ยเขาก็จะ บอกให้เราเสร็จสรรพนะว่าภารกิจนี้ใช้เวลาเท่าไหร่อย่างนี้ก็ประมาณนาทีหนึ่งนะฮะประมาณไม่ถึงนาทีดี50กว่าวิก็จะเสร็จภารกิจอันนี้ใกล้ๆเท่านั้นเองนะบางภารกิจอาจจะเยอะนะถ้าเราถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยก็อาจจะ3นาที5นาที7นาที10นาทีแล้วแต่ นะครับอันนี้ท่านก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าแบตเตอรี่ท่านรองรับถึงไหมพอไหมไหวไหม นะฮะ ก็ เบื้องต้นนะก็ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะและสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเราวางแผนใน PC แล้วก็มาโหลดนะเข้าเวลาเปิดแอปเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ